นกนก น้อยนกน้อยดู
In their tongue is Dovahkiin,
ข้างล่างนกน้อย
จ้าจ้า
Dragonborn.
เออ นี่ไง
โหยหาความรักความเมตตา
In their tongue is Dovahkiin,
นกมาไหมทัน นกมาแล้ว
Dragonborn.
นกมาแล้ว yes
ยีราฟ
<laughs> ปะเป็ดถึงกับทำหน้าขีดขีด <laughs> ขอบคุณที่กดไลค์วันนี้พบกับนกส่งของสายโห
พี่บอกดิมีคนก๊อปชื่อมา
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับเพชรจี้ที่ฮอนอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มาในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Thunderbringer นะครับ
รีบเลิกไปไหนพี่เพชร
<laughs> มีคนรู้จักผมอีกแล้วนะฮะทีมตรงข้ามนะฮะวันนี้นะครับเรามีภารกิจนะฮะเกรียนๆมาเล่นนะฮะก็คือ นกส่งของสายโหดนั่นเองนะฮะซึ่งในช่วงแรกเราก็จะเล่น
เพชรรีบเลิกไปไหนเล่นก่อน
Thunder ตามปกตินะฮะโดยจะ last shot เพื่อนเป็นพิเศษครับ <laughs> นะฮะ
โอ้โห เยอะแม่ ไอ้บ้า
พอเราได้ codex นะฮะเราก็จะ
จริงบุกได้นะพี่
ทำนกออกมานะฮะพอเราได้นกมี
มันต้องสามมา
codex เราก็จะเอา Thunder เนี่ย
ชนไปเลยไอ้สัตว์
อยู่บ้านไปเลยฮะ
เรื่อยๆพี่
อยู่เฝ้าบ้านไปเลยครับไม่ออกมาแล้วนะฮะ
ไม่ได้ว่ะ
เราใช้นกนะฮะไปเล่นแทนนะครับแล้วก็
พอพอ
กูตาย
อยู่บ้านเนี่ยเราจะไม่นิ่งนิ่งดูดาวเนี่ยฮะ <laughs> นิ่งดูดายนะฮะเราจะใช้ ulti เนี่ยช่วยเพื่อนด้วยนะครับอ่า
โดนมัน
เรียกได้ว่าอยู่บ้านก็ตัวเองก็มีประโยชน์นะฮะแล้วก็ส่งนกไปแทนนะฮะเรียกว่าส่งสายลับไปแทนนะครับผม
เออ เออ
อ่าตอนนี้มี first blood แล้วฮะจากเลนบนนะฮะจากไอ้ตั้มของเรานั่นเอง
เออ
เออ double kill อ่ะข้างบนว่ะจากโจโจ้โนหนึ่งอีกคนนึงนะฮะโอเคนี่ถ้าใครเคยเห็นผมเล่น Thunder นะครับผมก็จะออกขวดมาเลยแล้วก็ช็อตอย่างนี้เลยนะฮะรัวๆไปเลยฮะ
นานแล้วเป็น
ใช้ช็อตแบบ
ยัง ไง
last shot creep ไปเลยนะครับแล้วก็มันจะกระเด็นไปโดนฮีโร่ด้วยนะฮะ
นมไม่ใหญ่เท่าไรไม่รู้
เราก็จะได้ทั้งตังค์แล้วก็ได้ทั้งกดเลเวลกดเงินฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือ creep เรานะครับจะดันนะฮะซึ่งก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะครับไม่งั้นก็เล่นสายนี้ไม่ได้นะฮะ รูนอะไรรูนแดงว่ะ
ก็มาเอามานาที่
อย่างนี้ต้อง
ได้ต่อ
ต้องมีศพแล้วล่ะอ่าข้างบนดันมาด้วยฮะ
ไม่อะไรพี่ผมผม
เดี๋ยวนะผมต้องการ
เออแต่เพชรมันก่อนใจเย็นแต่เพชรมัน
ปัปเป็ดมาสเตอร์เอาเปล่า
มาดิมาดิมาดิ
ยังไงครับ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ย
อันนี้
สตันไปจังหวะนี้โดนว่ะเช็ดแค่ เอาเดะไอ้โถ ใครมาเกาหัวกูวะ
เรื่อยๆเรื่อยๆได้ได้ได้ฝั่งแทงก่อน
เกาหัวกูไหมเกาหัวกูไหมอือหือไม่ได้ว่ะป้อมตีเอาต่อเหรอ
มันจะได้สี่วิพี่เพชร กลางมาว่ะต้องแรก
ไอ้เป๊ปมาเป๊ปมากูต้องถอยก่อนเลือดไม่พอ
ใครจ้าตาย
โอเคครับเพื่อนเราน่าจะรอดอยู่มั้งนะ
ลุมเลยลุมลุม
ใครอะใครอะ
ไม่มี
หลังหลังหลัง
มีด็อกเตอร์มา
ไงเอาโอ้
ตันไปจังหวะนี้เอาโดนโดนเป๊ปเตะอีกรอบไหมเรียบร้อย
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ผมเปล่า
เบดเบนได้ปะ
ไม่เหลือรอดนะฮะ
ฟังเสียงขำด้วยฟังเสียงขำด้วย
กูไม่ช่วยมึงแล้ว
เราไปเก็บรูนล่างกันต่อ เมื่อกี้รูนเฮดอยู่ข้างบนนะฮะเพราะงั้น
ไม่รู้ผมเข้าไปตายคู่ไง
รูนล่างจะต้องเป็นรูนปลอม
แล้วเขียนใจไม่เข้าหรอมีเป๊ปด้วยพี่เป๊ปอยู่
แต่เอามาเถอะตอนนี้ผมไม่มีเลือดแล้ว
เป๊ปอยู่นะเอ้ยไปละ
เบดเบนหายนะ
มาฮะเดี๋ยวเรามาไฟกับเปเปิลต่อนะฮะก่อนที่รูนจะเกิด ตอนนี้เราน่าจะโอ้ยมา
ไม่โดนด็อกเตอร์อะ
บวก
กันสองคนว่ะมากันสองคนสองคน
เอาโบเลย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 
อยู่ที่ชายทะเล
โบเลยโบเลยโบเลย
มากับอันติเมตเอ้ยไม่ใช่เมดเบน
ไล่แบนไล่แบนผมตามอยู่
<laughs> อันติเมตนั้นมัน ดอท เอ นะฮะ
มันก็ได้ด็อก
เฮ้ย ศึกชิงรูนว่ะมันก็จะเอารูนว่ะ
สามวิ
จะเอารูนว่ะอุ้ยเชี่ย ไม่อยากเสี่ยง
แปดวิเลย
ตายปะเนี่ยชิบหายแล้วไงล่ะ
อ่า ไล่เลยผมแทงเองผมแทงเองถอยถอยถอย
ชิบหายแล้ว น่าจะรอดนะฮะ น่าจะรอด ไปแหละโอเค
พี่เอานี่โอเค
โจโจโจโนหนึ่งเรา double kill อีกแล้วอ๋อ
เฮเบนก็มานะระวังนะพี่
เฮ้ย
ออกไปออกเลย
ยังไง stun ไปจังหวะนี้
เอาพี่เพชร เฮ้ยเยอะว่ะ
ไม่เอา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 เยอะ
เฮ็ดดีปันไดเฮ็ดดีปันได
อืม
<laughs>
มาช่วยดิคำอะไร
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อ่ะรอดไป
เอาฮะตอนนี้
อยู่ใส่ไปตายแล้ว
โจ้โวยวายอย่างนี้ร้านเกมเขาไม่อุดหูโจ้
อืมตอนนี้ทีมเราโวยวายอย่างหนัก
เฮ้ยมาช่วยก่อน
<laughs> เฮ้ยสู้ได้สู้ได้แจ๊ะแจ๊ะอืม
สวยปะ
โมอยู่นั่นแหละ
ไอโมอะ
สายแจ๊ะก็มานะฮะ
เฮ้ยนี่นี่ฝั่ง
อะไรโวยวายตลอดเลยเตะตูดแม่
ตอนนี้ทีมผมก็ได้ป้อมล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นทีมงานคุณภาพนะฮะ เกมนี้
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตันดิตันดิเดี๋ยวจะล็อกเลยแหละ
ได้นะ อัน one shot รอ last shot ดีกว่ากู รอ last shot ดีกว่า
ได้เบอร์เซิร์กแล้ว
นี่เองบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็ตบเรียบ
บนบกได้ไหม
มึง one shot กู last shot fair ๆฮะ
กูไม่มีมาไอ้นี่วาร์ปกูเดินเอา
อ่าบอกแล้วฮะ เกมนี้เราจะต้อง last shot อย่างรุนแรงนิดนึงฮะ เพื่อที่จะได้ codex เวลห้าไวๆนะครับ เราได้เอานก
โอ้ยน้องรออยู่แล้วน้องไม่กล้าหรอกสองหนึ่ง
ออกมาให้คุณผู้ชมดูเร็วๆนะครับ
เร็วก่อนเวียนตี ให้เร็วกว่านี้ได้ไหมคนดี ฮัลโหล
stun ไป
เข้าเข้าเข้า
stun ไป แม็กมัด มา
โอ้
ว้าว <laughs> นี่เลย
เอาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย bubble มาจังหวะนี้ฮะ
ไอ้ป๊อป
กด ulti ไปแล้ว โอเค อ้าวแม็กมัด ตามไป อันดีลีนไป เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรมันมาแป๊บๆเมื่อกี้เอ้ยโอ้โห
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
bubble มานาเต็มหลอด มานาเต็มหลอด
เอามาเลยพี่มันมานะ
กูโดนชุดเดียวตาย
นะ
ไม่มีปนาป้ามึงดิ โอ้โหเต็มหลอด
เอฟข้างหลัง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
นี่มานะ มันไม่มีเห็นอยู่
นี่ไงไม่มีมานา <laughs> เต็มหลอด
เต็มหลอดนะเลือดมันเปล่า
อืม สีฟ้านี่แหละเลือดนะ
ในที่มัน
เอาฮะยังไงฮะ
ตลกเหรอ
มีเรื่องกันฮะตรงนี้ฮะ
ฮะเห็นน้องตลกเหรอ
เขาจะ one shot ได้แล้ว อืม ไม่มีมานานะ
อารมณ์ดีอะ
มานา เออมานารีทันว่ะ
อารมณ์ดีพ่อมีคน
โอ้ย โอ้ย ลาก่อยเพื่อน <laughs> กูไปเลย <laughs> โอ้ย น่าสงสาร เอาฮะ ส่วนผสมชิ้นแรกของ codex มาแล้วนะฮะ เป็นมรกตสีฟ้านะครับ อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะฮะ บวก บวกอินสิบนะฮะ เฮ้ย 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 โอ้ย แต่มันเยอะนะ ไม่ ไม่น่าจะได้ฮะ
เฮ้ยเพื่อนโดนอ่ะ
ลาก่อยละจังหวะนี้
มันตีนะ บวกได้พี่บวกได้บวกได้ตัวนึง
โอ้ย โดนเกาหัว ใครอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเรียกว่าน้องมาว่ะเชดโดเปียว
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อ๋อตาย
ช่วยฉีดจากข้างบนแล้วกัน
อ๋อ
ได้เท่านี้แหละเพื่อนเอ๋ยอื้อนั่นแหละเปียว
เริ่มมีกินแล้วนะเด็กๆไปน้อง
พี่เพชรเขาสบายจังวะ <laughs> เขายืนปัดเขายืน skill อยู่ข้างบนเนี่ย
อ้าวก็เป็นตัวระยะไกลก็ต้องอยู่ข้างบนเด้เออ
เฟียสแก้วางให้หน่อยเฟียส
<laughs> ชอบใครถูกเนื้อถูกตัว
เฟียสแก้วางดิ
แรง
เดี๋ยวสอนให้เร็วแก้วาง
เอ้ย
ไอ้ยเรียรินมามาออนหน่อยดีกว่ามั้งครับ
สดิ้ง
เฮ้ยแก้วาง
ผมตายอ่ะไม่ยอมอ่ะต้องบวก
เอาฮะตอนนี้เราได้กรงเล็บแล้วนะฮะ อีกสองอัน
นั่น
ขาดอีกแค่พันเดียวนะฮะเราก็จะได้ codex เวลหนึ่งอุ้ย
พาขวานได้ทีนะ ตีได้แค่นั้น
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ใครมาวะ
เฟียสตีที่มา
ตีไม่ถึง
สู้กับร่างปลอมกูเปล่าไอ้น้อง
อะไร
สู้กับร่างปลอมกูเปล่ามาดิ เออโอ้ทำไมมันไม่เกาหัววะมันยิงว่ะ มันรู้มากว่ะ
จะออมไม่ออมไม่ออมไปตีคองนะ
ถ้าคิดว่าไหวก็ไปตีเลยไป เวลเก้า
เฮ้ยเด็กมันเอาอ่ะพี่
ใช่
คิดว่าตัวเองเป็นบุตแวกหรือไงเนี่ย
เอาเป๊ปเป๊ปเป๊ป
skill ให้โดน skill ให้โดน
อ่ามาเปิ้ลเปิดไปจังหวะนี้อ้าวใครตายข้างบน
พีพีเอสสวย
ผา เออ
เจอรถน้ำทางรถยนต์
อดีลีนี่ใจเย็นดีนะ เหมือนแบบเลี้ยงเลี้ยงฮีโร่ไว้ให้เราแบบ skill last อะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีว่าผมเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยชอบ last ใครอะนะครับอ่า
รีมานาได้ยัง
ไม่บอกแล้วว่าสไลด์ขึ้นไม่ได้
ทุย <laughs> เมื่อกี้ skill cooldown เฉยๆหรอกนะฮะ ไม่งั้นนี่ผ่าลงหัวไปแล้วฮะ
เปล่าสไลด์เล่นมานาเด้ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ป้อมไอ้เขียว
เรื่อยๆ
เฮ้ย
โดนซ้ำเขาแล้ว
บวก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 เอาดิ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 
จังหวะนี้ยังไงฮะเปปเปิลยังไม่มี พี เค
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อะไรวะ
อ่ามาแล้วนะฮะ
ไปโทษ
ไอเทมจังไรสองพันสิบเจ็ด
โทษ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 
รอรีมานาเนี่ยอะไร
codex นี่ก็งอแงอยากได้มานาจังวะ
เยี่ยฟาวสบายเลยอะ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
พี่ตั้มได้พีเคยัง
ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินก่อนพี่เดินก่อน
เอาตันแล้วด้วย
stun ไปจังหวะนี้เอ้ยโดนว่ะผ่าไปเรียบร้อย
เดี๋ยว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 
โคตรของแม่น
แบบแบบ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เวลา
พี่
เวลาศัตรูเลือดแดงเนี่ย
พี่เพชรผมนี่แม่นมากอะ คำนวณไว้เรียบร้อย
อืม
<laughs> เวลาศัตรูเลือดแดงเนี่ยการใช้
ใช่
skill สองผมนะฮะจะว่องไวเป็นพิเศษนะครับ มันเป็น skill ติดตัวของทันเดอร์นะฮะ
ดูดิเอากระทั่งคีปอะคนเราใจร้ายโอ้โห
<laughs> นี่ไง <laughs> พูดมาก
ใส่หมดทั้ง codex ทั้ง skill ตายแล้ว
เฮ้ยรอวานก่อนมาอยู่เป็นเพื่อนกันดิจะวานบน
เอาเมนเบนในป่าน
มาที่
โจ๊ะ
โอ้ยโดน
เมดเบย์นี่มันก็ฟาร์มสบายจริงว่ะ
แต่มันก็มาหารออย่างเงี้ย ไม่ต้องไปรออย่างเงี้ยมันก็มา
ตอนนี้ codex เวลสองกำลังมาส่งนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บสัก
แต่ก็มีคนเดินโง่ๆขึ้นมาดิ
เวลห้าแล้วค่อยเอานกออกมานะฮะเอานกมาออกโรง
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไม่วับไปกัน
เดี๋ยวเราเข้าป่าหา ต้นตำลึงซะหน่อยทุย
ตอนดูวาดนะพี่
เอาว่าตรงกลางมาแล้วเริ่มมานะผมไม่มีว้าวอะ รอหน่อยอย่าเพิ่งตายเต่าน้อย เอาแม็กมัดโยกแม็กมัดโยกโยมไปจังหวะนี้เรียบร้อยหนึ่งตัว
แบบเนี้ย
เอาไป
เปปเปิลอุ้ย
บวกบวกบวกมาแล้ว
แม็กมัดล่วง
ฮ่า
ชีด
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
ตันโดนไหมไม่โดน
ตบกูยังรู้
เฮ้ยเชดโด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 เฟี้ยว
พี่บอกแล้วไงว่าแบบนี้
จะไหล
เด็กๆไปน้อง
พี่วางพี่
เรียกว่าลาดขั้นเทพ
พี่วางก่อน พี่เพชรพี่เพชร
ไหน อันไหนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
อืม รอแป๊บ ตี โอเคฮะ
ออล่างไหมล่ะ
โอเคตอนนี้ codex เราขั้นเอ้ย
เออไปเลย
codex เราขั้นสามแล้วนะฮะตอนนี้ นกกำลังมาส่งนะฮะ
โจ้รอแล้วนะโจ้พี่ไปแก้ว่านก่อน เพชรวันนี้เพชรมายิงว่านให้หน่อย
โอเค
ถ้าเธอพ่อโจจะรออยู่ตรงนี้
เอาล่าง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 
<laughs>
มาแล้วแล้วพี่ลี่
<laughs>
หลัง
ยังไงเพื่อนกำลังมา
กลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
โอ้ เอามัน
บวกพี่เพชร
เอามันเอ
แล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
อ ไปไหนอืม
มันใกล้เพื่อนใกล้หมดแล้วอะ
บอกแล้วอย่าไปกลัว
มันหมอกว่ะมันหมอกมันหมอกหรือขวัญหมอกจางๆหรือขวัญ
มันเลยบอก
มันมา
ตีว่าดิ
ใครมาวะ
ตีว่าดิเฮ้ยมาตีว่าดิเฮ้ย
ไปละมานาหมด
เย้โดนโดนแก้ว่าจริง
ดีเจลีเจลีเก็บ
ขอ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  ช่วย โอเคฮะอัพอัปเดตสกอร์ตัวเองนะฮะตอนนี้อยู่ที่ คิว เก้า ตายศูนย์นะฮะ assist อีกห้านะครับ ก็ถือว่าลาดเก่งใช้ได้ <laughs>
ระวังปั๊บเป็นวินวอล์กแล้วนะ
แต่ว่าเกมนี้ลาดเท่าไหร่ก็ ไม่โดนด่านะเพราะว่าเป็นเพื่อนๆของผมเองนะฮะ
ถ้ามีเต่าด้วยเหรอวะ
เกมนี้เรากดกันห้าเลยนะครับเพราะว่า
ตบนะ
เพราะงั้นเราก็จะ
<laughs> พี่บวกแล้ว
ตึง
ไปแก้ว่านไปแก้
เราต้องบวก
ๆตึงๆอยู่หน่อยๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดห้าคนเนี่ยทีมตรงข้าม
ว่านหน่อยแก้ว่านหน่อยเร็วเอาว่านมาแล้ว
ถ้าเป็ดวินวอล์กว่ะ
ก็จะมาห้าตัวเหมือนกันนะฮะเฮ้ยห้าหรือสี่วะสี่นี่หว่าเดียรีนไม่เกี่ยวนะฮะไอรีนไม่ใช่
นี่ไงบินมาแล้ว
เร็วๆมาแก้ว่านให้หน่อยเร็ว
เพื่อนผม ตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวนะฮะอยากจะเล่นนกแล้วฮะ
ตัวยิงอ่ะ
แต่ว่า codex ยังแค่เวลสาม codex เวลสามเนี่ยจะ ระยะมันจะสั้นนะฮะ
โอเคนะพี่
อะไรวะพูดอะไรวะ
ไอ้นี่โดนแล้วไอ้นี่โดนแล้วไอ้นี่โดนแล้ว
ไอ้นี่อะไรพระเอกนี่พระเอก ดูรอยสักด้วย
ตอนนี้ทีมตรงข้ามนี่ไม่กล้าโผล่แมปจริงๆนะเนี่ย
สั่งได้เหรอวะ
ไม่สักอะคุณเล่น
ติดป้อมอย่างเดียวเลยฮะ
แพ้เป็นนะไม่ใช่รอยสัก
เฮ้ย
คืออะไร
อะไรอะ
มันมา skill แล้ว
ทำอะไรอะทำอะไร
คืออะไร
อ๋อ
คืออะไร
โอ้โหเพชรทำอะไรเพชร
คืออะไร
ทำไมกูออกไม่ได้วะ
โชว์ช่ำ
คืออะไร
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไปดีฝ่า
บอกไปได้แล้วเดนินไปแล้ว
เอาไหม ยังไง
เอาดิ
เอ้ยไม่ใช่เดนินพี่เพชรไปแล้วออก
ไม่เอาแล้ววาร์ปกลับ
เอากลับว่ากลับหมดเลย
ถอยสิเพื่อนไม่ครบเต่าตาย
รีบออเร็วๆเดี๋ยวมันเกิดหมด
ก็อออยู่แล้วใครไปตายเมื่อกี้
ถูกปะ
<laughs> ฮะ เฮ้ย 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 ชิบหาย ชิบหายแล้ว โดน ช่วยด้วย โอ้โห ชุดเดียวตายจริงๆว่ะ
โอ้ยสีส้ม
เฮ้ย บังอาจมาก ไอ้ปั๊ปเป็ดมาสเตอร์
วาร์ปอีกหกวิหกวิ
เร็ว
โอ้กูน้อง
กำลังมาเพื่อน อืม <laughs> โอ้มันอึดจังวะไอ้นี่
ยา
Double tap. Hot streak.
โอเคเช็ดแค่
Triple kill.
triple kill เลยเหรอวะ
ทันเดอร์ codex เฉยเลย
<laughs>
ๆอืมทางของเขา
ทางพูดที่เขา
ร้ายเอาการนั้นเนี่ย
เฮ้ย อีกสอง
เฉยเลย
ตอนนี้อีกสองร้อยนะฮะ อุ๊ย
ไม่ไปเลยไกล
ขา โอ้โห เอา ยังไง เอา ไม่ย่มเหรอ
ทำไมไข่ย้อยออกของไม่ได้ดังใจเพื่อนอ่ะ
เมื่อกี้ย่มหรือเปล่าวะเห็นแสงแวบๆ ลาก่อย
ว่าช้า
นกเขากลูจุ๊บ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ตอนนี้อีกสองร้อยจะได้ codex ขั้นห้าแล้วฮะ
พี่เพชรเมียนติวะ อุ้ย
มีแต่ โอ้ เอ้ย ไม่มี เอ้ย ถอย โอ้ โอ้ กูโดนอีกแล้ว
บายบาย
ซ้อนอยู่นะ
ปั๊บเป็ด
ต่อต่อพี่ต่อ
ไปฮะ เกิดครั้งที่สอง
ชีวิต
เฮ้ย จังหวะนี้สวยว่ะแจ๊ะแจ๊ะ
เตรียมเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ เรียบร้อย เออ
ๆหลังหลังหลังโอ้ยยังยืดโอ้ยยังยืด
ยังไงยังไงต่ออีกตัวหนึ่ง โอ้ยโดนดึง
มึงก็ดึงให้กูกลับบ้านไปเลยก็ได้ถ้าจะดึงกูขนาดนั้นน่ะ
กลับบ้านแล้ว
<laughs> วาร์ปไปแล้ว ท่าดึงของบัฟเป็ดนี่เป็นอะไรที่น่ารำคาญนะฮะ แม่งแบบมีทั้งเกาหัวมีทั้งดึงฮีโร่อะไรวะ carry อะไรมี skill อยู่ตั้งสองอัน โคตรโหดอะ
ว่าไงฮะเกมนี้พี่เพชรพี่เพชรจี้ว่าไงครับ
เอาฮะตอนนี้
มันจะเงียบๆหน่อย
ได้เวลาสมควรนะฮะที่เราจะเฝ้าบ้าน
เข้าบ้านแล้ว ตังตังไปไหนของไปไหนหมด
มาแล้วฮะ นก codex ครับผมอ่า
แอบแอบสายแอบ
codex เวลห้านะฮะมาพร้อมกับ
ต้องหา
รองเท้ารีมานานะฮะ
อ๋อ
คำเตือน ต่อไปนี้จะมีแต่ความเกลียน
นกนก น้อยนกน้อยดูดูข้างล่างนกน้อย
In their tongue is Dovahkiin,
จ้าจ้า
Dragonborn.
เออนี่ไง <laughs> yes yes <laughs>
เพื่อนยังมาไม่ครบก็ถอยดิเพื่อน
เฮ้ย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 อย่ายุ่งกับกู
ตาย
อย่าอย่ามายุ่งกับกู อย่างนี่เน่
ใช่ครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
บวกกันเลย
เอาฮะตอนนี้เราเกาะ
In their tongue is
หลังเรวนอมานะฮะ
เดี๋ยวดิ
Dovahkiin,
เปิดไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Dragonborn.
<laughs> yes
อันตีพี่เพชรอันตีอันตี
เรียกกูหรือเรียกเฟียสวะ
นี่มันนึงมันสังเกต
เร็วเร็วเร็วเข้ามาหน่อยดิ
มันชาร์เก็ต one shot ไปเรียบร้อยโอเค
ตาย
เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นเรียบร้อย
ตายยังตายยัง
เอาฮะตอนนี้ codex เรา cooldown อีก ห้าวินะครับใช้ได้ถึงจะใช้การได้นะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยบุกเว้ย ตอนนี้ codex เรา reload เสร็จแล้วนะฮะ
ขึ้นเลยนะขึ้นเลย
พร้อมฉีด
จะขึ้นเลยเหรออ๋อเดี๋ยว
เฮ้ย
ขึ้นป้อมไอ้เหี้ย
คนละขึ้นแล้ว อ่าแม็กนัทเรารู้งานนะฮะปักวอร์ดตรงนี้จะได้มองเห็นอุ้ยเปปเปิล เปปเปิลสอย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดน
ยังไงฮะ นกเรา
ใบอยู่
นกเราไม่กล้าเข้ากลัวโดนสอย แต่ว่าเราสามารถฉีกระยะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายตายตาย
อ่า
กลับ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 
มาเติมมานาเพื่อนเฉยๆนะฮะ
เออผมมีคลองอ่ะ
ไม่ได้อีก กลับอะไรวะชวนกลับเพื่อกลับหมดไอ้ตั้ม
เฟียสหัวร้อนนะฮะ
มาแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมเติมเลือดให้
ป้อมเลยให้หมดเลยก็ไม่ได้ดูดิตั้งสี่คนหนีสองคน
เดี๋ยวเติมเลือดให้เพื่อนนะฮะซื้อ
เฉย
ใครเจ็บเนี่ย
ซื้อยามาแล้ว
นี่นี่
ดูเลย
วินวอล์ก
รอเพื่อนเรา ตีคีปตายหมดก่อน โอเค
เรื่องเลยตั้มใช่ไหม
นี่
เย้
ทำตัวมีประโยชน์อ๋อ
ดูด้วยเป็นไงนี่นกมีประโยชน์
แน่นอนอยู่แล้วนกตัวนี้มีประโยชน์อยู่แล้วอ๋อ
โอ้สุดยอดไปเลยโอ้โหนี่มานานด้วย เพลินเลยทีนี้ เดี๋ยวนำทัพให้ก่อนไปนะ
เฮ้ยโอ้โหแจ๊ะนกกู
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรกันเหลือง
โอ้โห แม่งกันเวทโอ
เอาหมอมาเป็ด้ นายนายจะเอาเราใช่ไหมสามสองไม่มีหมดอ่ะ
เราจะ codex ใส่ไอตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยเข้านะเพราะว่ามันกันเวทนะครับ
ชิบหายแล้ว
กูโดนเหี้ย
หายแล้วกูก็ไปเหมือนกันแหละ
เหมือนเรามาสามแล้วทำไมกลับ <laughs> ทำไมนอนกลับกันหนึ่งมา
เอาฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอวาร์ปกลับบ้านก่อน รีเลือดนะฮะ อ่าสบายใจ เฮ้ยเรามี สองพันห้าร้อยนี่ออกเจาะเวทได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะ เอาดิ
มาดิมาดิ
เจาะเวทดีกว่า
เร็วเร็วเร็ว
เอามาเจาะไอ้ เมดเบนนะฮะ
อันตีอันตีอันตีพี่เพชร
เพราะว่า วันช็อต
เพชรพี่เพชรจัด
อือนั่นแหละนั่นแหละสวย
ผมมีเกิดมีเกิดมีเกิดอย่าหนีอย่าหนีมีเกิด
โอ้นกมาไม่ทัน นกมาไม่ทัน
In their tongue is Dovahkiin,
นกมาไหมทัน นกมาแล้ว
Dragonborn.
นกมาแล้ว yes
ยีราฟ
เดี๋ยวนะ ตามไป เอสไล่ป้อมบนหน่อยเดี๋ยว
<laughs> ปะเป็ดถึงก็ทำหน้าขีดขีด
กลาง
<laughs> เอาฮะตอนนี้เรา
ในที่สุดเขาก็เผยท่าแท้ที่แท้จริงออกมาแล้ว
นำทัพนะ
อย่างเงี้ย
<laughs>
มันมาเกียร์กีฟเอาตังค์
เขาก็ออกมาแล้ว
เฮ้ยก็มาช่วยบ้างไง
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวแมตช์นี้ต้องมีลงใน YouTube Thunder สายใหม่แน่
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
<laughs> สายเกลียน สายเกลียนที่สุดในโลกนะ
มันคิดจะลงอะไรมันก็ลงไอ้เนี่ย
เฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตก
ๆลงแน่ๆเชื่อว่าล่ะ
โอเค
Thunder สายใหม่
ตอนนี้เราได้
ไอ้เขียวแตกซะ
บาแลกหนึ่งทางแล้วนะฮะ
สายไหมเหรอสายไหมที่อยู่แถวโหดปะ
ถ้าสายเปย์ผมพอไหวถ้าสายใหม่อยู่อยุธยานะครับ
เออ อะ
สายไหม
อะอะไรนะ นี่กูต้องหาตรงไหนเนี่ย
ใช่ปะวะอยุธยาปะ
กูต้องหาตอนไหนวะ
สายไหมโรตีสายไหมเหรอ
เฮ้ยอะไรแป๊บ
อืมฮึ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเปล่า
ๆโอ้โหกดดัดฟรีเลยกูไปไหนแล้วไม่รู้นะ
กูเห็นแต่กูไม่รู้
ไปไหนแล้ววะ
เพชรจี้คือใครเพชรจี้คือ
มันคงอยู่
เพื่อนดีเจเชาเชา
อืม
ใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่ละคนละเพจละ
นั่นมันเพชรจ้าไหมล่ะ ฮะตอนนี้ เจเฟียสสั่งลุยนะฮะ
เอาหวยออกฟอสวูฟเนี่ย
ไว้ผมกลับบ้านก่อน
เออกูออกฟอร์กูเพราะเกมเนี้ยแหละ
สายไหนของเขา
อืม เริ่มมีการบ่นเรื่องไอเทมนะฮะบ่นเฟียสแต่ว่าแต่ว่าไม่บ่นทันเดอร์
ดูเอาไว้เลยนะเป็นตำนานเลยนะ
ออกสเวทเมดยังพอคุยได้ออกฟอสวูฟ
นี่แหละ ซาเวทเมดเอามาทำไม กูไม่ได้เป็น damage ช่วยหรอก
ผมรู้จักตั้นนะองเจ็ดแปดป่ะไอ้เฟียส
กูมาเป็นตั้นตอนนี้ไม่ได้เพื่อน
ห้าหกเจ็ดแปดก็มา
เล่นกันสี่คนเดี๋ยวเถอะ
เป็นทูอิงใช่ไหม
ไอ ไอ
อ้าวทำไมทำไมบอกเล่นกันสี่คนน่ะ
ไอลิงไม่ต้องไปนับมัน
อ้าวทำไมบอกเล่นกันสี่คนน่ะไม่เข้าใจ
เสีย ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
กดห้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่สี
ระวังตาย่นะ
ก็ไม่รู้นะ
นี่มันหกลุมห้า
โอ้ยพวกเองไม่รอด เดือดหมดแล้ว
ขอแอบด้วย แอบด้วย
มาทำตัวให้มีประโยชน์นะฮะปากวอร์ดฟ้าเอ้ยโอ้โห
ใช้กด บี เคบี วะ
โอ้ยล้านไม่ทัน
เอาเอาเร็วขอว่า
ไป บี เค บีอยู่ถอยก่อนถอยก่อน
นั่นไงเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว
กำลังเลงเลยกูเมื่อกี้
หาคนเปิดมา
เฮ้ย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 มายังไงยังไง
โอ้ยร้อย
ทำ damage เร็วเพื่อนฝูง โอ้โหลงไปนอนเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อุ้ยบิงไปไหนแล้ว
เรียก
อยู่ไหนกันมา
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูมานี่ yes
เริ่มมีเกมแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก
วู้ฮู้
ฟอสวูฟอสวูตัด ดี เคด้วยน้องโอ้โห
ยังเหลืออีกปะ เฮ้ยเหลือ ultimate
มียารู้เรื่อง
อุ้ย
อ้าวเฮ้ย
จะลาซะหน่อย อะไรวะ เอานกกูตาย ไอชิบหาย
ให้มันมาเก็บเองให้มันมาเก็บ
ไป ของ มันไม่ต้องไม่ต้องเราเก็บของโดไว้โด
ขอชุดรัดหน่อย
อย่า
ขอชุดรัดหน่อย
โดเด็กมา
อย่า
ให้มันมาเก็บ
โดเด็กมา
อย่ามายุ่งกับกู อ่าฮะตอนนี้ทีมผมก็
แทนที่จะโดเด็กมาเขาจะได้ไม่ต้อง
บุกเลนล่างอยู่นะฮะไม่รู้จะได้แปลแหลกหรือเปล่า
เฮ้ย
มีดีมนาปะใครมีดีมนาหน่อย
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว อ้าวเฮ้ย
น่าเกลียด
ใครทหาร
ไอ้
มาก
ไอ้เขียว
นกนี่ก็
ในที่สุดเขาก็
แตกซะแล้ว
บินช้าเหลือเกินมาเร็วเก็บ
สารภาพมาแล้ว
ใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ของ เก็บของโอเคฮะ
เต็มเต็มมาเต็มปากเต็มคำโอเค
เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหาอ้าว
เออเพื่อนเราน่ะ พี่ค่ะมัน
เกิดอะไรตอนนี้ yes นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยเอาไปทำ damage ไป
เฮ้ยลง
เอ้ยโยนมา
ลงหมา
อ้าว
ลงหมา
อ้าว
หมา
อ้าว
เฮ้ยเพชรเพชร
ยังไง ยังไงลาก่อย <laughs> รอดเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมรอเก็บรอเก็บเมดเบน
เอาไปช่วยบอกเพชร
กูดาวอีกห้าวิอีก
เสกไปกิน
เอาเลยเลย
ห้าวิสามสองหนึ่ง ไปไหนวะ
อยู่ในบอกพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
นกมันไม่มีเทอร์โบเจ็ตเห
พี่นะพี่
อยู่ไหนเปเปอร์ไปไหนแล้วเอานี่ก็ได้
รอวะ มาแล้วเพชรมา
yes <laughs> เริ่มมีกินแล้วนะ
เทอร์โบเจ็ตเลย
หมดแล้วได้
ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
โอ้ยนี่กูซื้ออะไรมั่วมาวะเนี่ยโอ้บ้าเอ้ยตอนซื้อนี่แน่นอนเลย ตอนซื้อรองเท้าแน่นอนเลย เฮกเฮก
สิบหายละ พี่
โอเคเฮกเรามาแล้วฮะ นะสตันไปจังหวะนี้
โอ้อยากใส่ให้
เฮกให้โอเค
นกมาแล้วอ่ะ นกกดแล้วอ่ะ
รู้หรือยัง
ต่อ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 
โอ้จะถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต
ต่อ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 อยากฉีดแล้วอยากฉีดแล้ว อ้าวโดนเฮก
โนบายโนบายนะครับ
นี่เด้
โอ้ไม่รู้จัก ซ้ำเขาแล้ว
มาบ่องจูอะไรตอนนี้
ดูดูดูทำอะไรไม่ได้
อีกสามอีกสองวิมีเฮกอีกสองวิมีเฮกโอ้ไม่ได้เฮกเลยว่ะ
เออ
มาห้าข้าก็ตบเรียบ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขา
เรียกว่าเฟียส all in one นะคะ
แล้ว ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อ่าโอเคเกมก็จบแล้วนะฮะ
เออ
อือฮือ
เออ
อ่อน
โอเคครับเกมนี้สกอร์ที่ kill สิบแปดนะฮะตายสามนะฮะ assist อีกสิบเจ็ดนะฮะผมของก็ <laughs> ในตัวไม่มีอะไรเลยนะฮะมีอยู่ที่นกนะครับก็ หวังว่าจะชอบกันนะฮะคลิปนี้ก็เกรียนสุดๆกันไปเลยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ